สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสังคมพระใหม่นะครับผมเกรสไรเดอร์แมนครับ วันนี้ เจอกันนะครับ เป็นคลิปแรกของปี 64 นะครับ ก็สวัสดี ปีใหม่ด้วยนะครับ ก็ห่างหายกันไปช่วง เขาดาวนะครับ ช่วงนี้ก็มีไวรัสโควิดนะครับ ก็ ตลาดพระหลายๆที่ก็ต้องปิดนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ว่างๆก็เอาพระมานั่งส่องเล่นดูนะฮะ วันนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือเหรียญมนต์พระพายนะครับ อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็มนต์พระพายนะครับ ผมมีอยู่2เหรียญนะครับ ตอนนี้นะครับราคามาแรงมากนะครับ ราคาสูงกว่า ปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ มนต์พระพายนี่เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากนะครับ ในเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มนต์พระพายนี่ มีนะครับ ประสบการณ์แล้วนะครับ ราคาแพง ค่อนข้างราคาสูงนะครับ นะตอนนี้นะครับ ก็ทีมงานผู้สร้างกับพี่เอกเมืองเหนือนะครับ เขาก็จัดสร้างพระสวยๆมาหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อแรกนะครับ อึ๊บนะครับ โอ้โห เป็นไงฮะ บรรจุภัณฑ์สวยนะครับ อันนี้ จริงๆผมเลี่ยมขึ้นคอแล้วนะ แต่ว่าแกะออกมานะครับ รีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อลงยานะครับ ลงยาพื้นขาวนะครับ ซุ้มดำนะครับ จีวรเหลือง เป็นทองทิพย์นะครับ โค้ดพอพานนะครับ เห็นไหมโค้ดพอพานนะครับ นี่โค้ดพอพานนะครับ ทองทิพย์นะครับ เลข number 224นะครับ ก็รวมกันเป็น8นะครับ ก็รวยอย่างเดียวเลยนะครับ มนต์พระพายในเหรียญนี้นะครับ การแกะโอ้โหเนี่ยฮะ ตัวพระพายนี่นะครับ สวยมากนะครับ รายละเอียดทุกอย่างสวยหมดนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ เหรียญสวยนะครับ แล้วก็พิธีดีด้วยนะครับ มนต์พระพายแล้วก็โอ้โหได้ ประสบการณ์นะครับ ติดตามจากในกลุ่มนะฮะ ก็มีประสบการณ์ค่อนข้างโชคโชนนะครับ ในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นี่มนต์พระพายเหมือนกันนะครับ องค์นี้ใช้อยู่นะครับ เป็นเนื้อเหมือนเนื้อ 3K ไหมนะครับ <laughs> นะครับ สวยนะครับ อันนี้เป็นทองประธานนะครับ ทองประธานจะเป็นทอธงนะครับ ทองประธานจะเป็นทอธงนะครับ นี่นะครับ ทอธง แล้วก็ อันนี้เป็นโค้ด475นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ราคาแรงมากนะครับ มนต์พระพาย อันนี้เป็น หน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงินนะครับ เนื้อทองประธานหน้ากากเงิน แล้วก็ซุ้ม เป็น ทองแดง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ก็เหมือน 3K แหละครับนะ 3กษัตริย์อะไรประมาณนี้นะครับ ทองนาคเงินประมาณนี้นะฮะ แต่นี่เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับ สวย เหรียญนี้ก็มีราคาแล้วนะฮะ ก็ ตั้งแต่มีประสบการณ์เนี่ยราคาก็สูงมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ หาเช่ายาก
ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับกับ YouTube นะครับสังคมพระใหม่มาแรงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ